ขั้นแปดชั้นแปด บทที่หกสิบเก้า หนึ่ง บทเรียน สอง คำศัพท์ สาม หมายเหตุ สี่ การใช้หลักไวยากรณ์ ห้า แบบฝึกหัด งานส่ง ข้อ สาม สี่ ห้า หก สิบเอ็ด สิบสาม ของแบบฝึกหัด ทักษะการฟัง บทที่แปด ฝึกฝนการฟัง หนึ่ง ฟังประโยคต่อไปนี้แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด สอง ฟังบทสนทนาต่อไปนี้แล้วทำแบบฝึกหัด หนึ่ง จากเนื้อหาแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว สอง ฟังเนื้อหาแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว สาม ฟังสามรอบแล้วจับ เนื้อหาแล้วให้หาว่า สี่ ให้เราหาสิ่งที่เป็น ตรงกันข้าม ฝึกหัด ฟังเนื้อเรื่องแล้วเขียนลำดับในวันนี้ที่ไปฟัง เนื้อเรื่องแล้วตอบคำถาม ฟังเนื้อเรื่องแล้วเขียนลำดับ ว่าวันนี้ที่ไปเป็นยังไงบ้าง ฟังเนื้อเรื่องแล้วแล้วก็ให้ตอบคำถาม ข้อ บทถัดไป บทที่เจ็ดสิบ บท บทเรียน คำศัพท์ หมายเหตุ การใช้หลักไวยากรณ์ แบบฝึกหัด งานที่ต้องทำส่ง ข้อ สาม สี่ ห้า หก สิบเอ็ด สิบสาม ของแบบฝึกหัด ทักษะการฟัง ฝึกฝนการฟัง ฟังประโยคต่อไปนี้แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ฟังบทสนทนาต่อไปนี้แล้วทำแบบฝึกหัด ฟังเรื่องราวต่อไปนี้แล้ว หนึ่ง ฟังเรื่องราวหนึ่งรอบแล้วตัดสินประโยคว่าถูกและผิด สอง ฟังเรื่องราวสองรอบแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด สาม เลือกคำตอบที่ถูก สี่ ฟังเทปสามรอบแล้วเลือกคำตอบที่อยู่ในวงเล็บ ฝึกฝนการฟัง ฟังแล้วเติมคำลงในช่องตาราง ฟังแล้วตอบคำถาม บทที่เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่ง บทเรียน สอง คำศัพท์ สาม หมายเหตุ สี่ การใช้หลักไวยากรณ์ ห้า แบบฝึกหัดงานส่ง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสาม ทักษะการฟังบทที่สิบ ฝึกฝนการฟังและทำความเข้าใจ หนึ่ง ฟังแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว สอง ฟังบทสนทนาต่อไปนี้แล้วทำแบบฝึกหัด ฝึกบทสนทนาต่อไปนี้แล้วทำแบบฝึกหัด หนึ่ง จากเนื้อเรื่องฟังแล้วให้ตัดสินถูกผิด สอง ฟังสองรอบแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด สาม เลือกคำตอบ สี่ ตอบคำถาม ฝึกฝนการฟัง หนึ่ง ฟังแล้วตอบคำถาม สอง ฟังแล้ว ตอบคำถาม บทที่เจ็ดสิบสาม หนึ่ง บทเรียน สอง คำศัพท์ สาม หมายเหตุ สี่ การใช้หลักไวยากรณ์ ห้า แบบฝึกหัด งานส่ง ข้อสาม สี่ ห้า หก สิบเอ็ด สิบสาม ของแบบฝึกหัด ฝึกหัดสอง หนึ่ง ทักษะการฟัง ฟัง เอ่อ ฟังนะคะ แล้วก็ฝึกฝนการฟังแล้วทำแบบฝึกหัด หนึ่ง ฟังแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว สอง ฟังแล้วทำแบบฝึกหัด หนึ่ง เติมคำต่างๆที่อยู่ด้านล่างใส่แทน A ถึง F สอง ฟังสองรอบแล้วตัดสิน สาม ฟังสามรอบแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสอง จากบทเพลงนี้ให้เราเติมคำลงในช่องว่าง